สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต ถึงหลักการตั้งชื่อ ของคุณโก๊ะตี๋ หรือคุณเจริญพร หรือชื่อใหม่ว่า คุณชัยกฤษ
ภายหลังออกมาผ่าดวงวิกฤตคุณโก๊ะตี๋และอดีตแฟนสาวกันไปแล้วนะคะสำหรับซินแสเข่งล่าสุดค่ะออกมาผ่าดวงวิกฤตอีกครั้งคุณโก๊ะตี๋หลังพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อมานะคะก็ถือว่ายังเป็นอัปมงคลอยู่จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ หลังเพิ่งเข้าพิธีวิวาไปเมื่อปลายปี 2566 ที่ผ่านมาสำหรับตลกชื่อดังโก๊ะตี๋อารามบอยและกวางแฟนสาวจนล่าสุดก็ปรากฏข่าวช็อกวงการเมื่อโก๊ะตี๋เปิดเผยถึงการยุติความสัมพันธ์ 12 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านบัญชีโซเชียล ก่อนหน้านี้ซินแสเข่งออกมาผ่าดวงวิกฤตของทั้งคู่โดยบอกว่าทั้งคู่คบหากันมา 12 ปีสามารถอยู่ร่วมกันได้แต่ถ้าหากแต่งงานเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะเลิกได้ทันทีในดวงชะตาของโก๊ะตี๋เป็นคนที่มีสองอารมณ์อยู่ในตนเองอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายในดวงชะตาก่อให้เกิดการแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังวุ่นวายดวงชะตาจะต้องระวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่ประกอบกับอดีตภรรยาสาวเป็นคนกล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานพร้อมบอกว่าการใช้ฤกษ์ยามเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ล่าสุดซินแสเข่งได้ออกมาผ่าดวงหลักการตั้งชื่อของโก๊ะตี๋โดยบอกว่าจากชื่อเก่าเจริญพรอ่อนละไม้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชัยกฤษจากพื้นฐานดวงชะตาของโก๊ะตี๋สิ่งที่ควรต้องระวังเอาไว้คือบางครั้งการห่วงใยครอบครัวจนเกินไป อาจทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตได้ พร้อมบอกว่าทั้งชื่อเก่าและชื่อใหม่ที่เปลี่ยนมา มีผลกระทบต่อดวงชะตาของคุณโก๊ะตี๋ทั้งสองชื่อ ชื่อเจริญพรถือว่าตกดวงอุปสรรคอัปมงคล ตกดวงไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ ไม่เหมาะที่จะใช้อักษรเหล่านี้นำหน้าชื่อของผู้ชาย ในขณะเดียวกันเปลี่ยนมาเป็นชื่อชัยกฤษก็เช่นเดียวกัน อักษรที่ใช้นำหน้าก็ถือเป็นตัวกาลกินี ที่จะทำให้ชีวิตนั้นไม่ประสบความสำเร็จ
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต ถึงหลักการตั้งชื่อ ของคุณโก๊ะตี๋ หรือคุณเจริญพร หรือชื่อใหม่ว่า คุณชัยกฤษ ซึ่งจริงๆแล้วนั้น ในพื้นฐานดวงชะตาของคุณโก๊ะตี๋นั้นเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็วทำงานเป็นทีมมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรประสบความสำเร็จก็จะตั้งเป้าหมายตัวเองไว้เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางในพื้นฐานดวงชะตานั้นเป็นคนที่รักครอบครัวห่วงใยครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังไว้ก็คือบางครั้งการที่ห่วงใยครอบครัวจนเกินไปก็อาจจะทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตก็ได้ ในขณะเดียวกันนั้นคุณโก๊ะตี๋ได้ไปเปลี่ยนชื่อเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 จากชื่อเดิมชื่อว่าเจริญพร อ่อนละไม้ ก็มาเปลี่ยนเป็นชัยกฤษ อ่อนละไม้ ซึ่งจริงๆแล้วนั้น ชื่อทั้งสองชื่อนี้ มีผลกระทบต่อดวงชะตาของคุณโก๊ะตี๋ด้วยกันทั้งสองชื่อ ชื่อเจริญพร ก็ถือว่า ตกดวงอุปสรรค ตกดวงอัปมงคล ตกดวงที่จะทำให้ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ ไม่เหมาะที่จะใช้ อักษรเหล่านี้นำหน้าชื่อของผู้ชาย ในขณะเดียวกันนั้น ก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อชัยกฤษ ก็เช่นเดียวกัน อักษรที่ใช้นำหน้า ก็ถือว่าเป็นตัวกาลกินีเป็นตัวอุปสรรค เป็นตัวอัปมงคล ที่จะทำให้ชีวิตนั้นไม่ประสบความสำเร็จ
ทั้งนี้ซินแสเข่งยังบอกอีกว่าในดวงชะตาของคุณโก๊ะตี๋นั้น ถึงแม้ว่าเป็นคนมีความพยายามความอดทน อยากจะทำอะไรให้สำเร็จก็จะตั้งเป้าหมายตัวเองไว้ เพื่อจะถึงจุดหมายปลายทาง เป็นคนที่มีสองอารมณ์อยู่ในตัวเอง เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายขึ้นมาก็เอาเรื่อง อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่ในฐานะดวงชะตานั้นก็ถือว่ามีดวงชะตาแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังวุ่นวายให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณโก๊ะตี๋ต้องระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในฐานดวงชะตาของตนเองนั้น เพราะว่ามีคู่ปะทะที่จะทำให้เกิดความสับสนลังเลไม่เข้าใจ และก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกขึ้นในช่วงปี 2568 นี้ ถือเป็นรอบจังหวะอายุเข้าเคราะห์ กินเวลาทั้งหมด 18 เดือน และในปี 2568 นี้ เป็นปีที่เบียดเบียนให้อึดอัดไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเปลี่ยนชื่อไปแล้วจะดีหรือไม่ก็เชื่อว่ายังคงไม่ดีอยู่ และนอกจากนั้นรอบอายุที่เข้าเคราะห์ก็จะมีผลกระทบเกิดขึ้น และชื่อที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นชื่อเจริญพรหรือชัยกฤษเกิดเป็นชื่อที่เป็นอุปสรรคก่อให้เกิดอัปมงคล
เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณโก๊ะตี๋นั้นถึงแม้ว่าเป็นคนที่มีความพยายามมีความอดทนมีความตั้งใจ อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จก็จะตั้งเป้าหมายตนเองไว้เพื่อถึงจุดหมายปลายทาง เป็นคนที่มีสองอารมณ์อยู่ในตนเองอารมณ์ดีก็ดีใจหายร้ายขึ้นมาก็เอาเรื่องอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็วเป็นคนที่รักครอบครัวห่วงใยครอบครัว แต่ในฐานดวงชะตานั้น ก็ถือว่า มีดวงชะตาตกดวงแตกแยกพลัดพรากไม่สมหวังวุ่นวายให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณโก๊ะตี๋ก็จะต้องระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นในฐานดวงชะตาของตนเองนั้นเพราะว่ามีคู่ปะทะที่จะทำให้เกิดความสับสนลังเลไม่เข้าใจและก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกเกิดขึ้น ในรอบปี 2568 นี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี 2567 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2568 และไปสิ้นสุดเอาเดือนมีนาคมปี 2569 รวมระยะเวลาทั้งหมด 18 เดือน แล้วก็พร้อมกันนั้นก็เช่นเดียวกัน ในปี 2568 นี้ เป็นปีที่เบียดเบียนให้อึดอัดไม่สบายใจปัญหาจุกจิกเรื่องไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นให้อึดอัดไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในปี 2568 นี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วจะดีหรือไม่ ก็เชื่อว่ายังคงไม่ดีอยู่ แล้วก็พร้อมกันนั้น รอบอายุที่เข้าเคราะห์ก็ยังมีผลกระทบเกิดขึ้น และชื่อที่ใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเจริญพรหรือจะชื่อชัยกฤษก็ตามก็เป็นชื่อที่เป็นอุปสรรคที่จะก่อให้เกิดอัปมงคลเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่แล้วนะครับก็ดูให้ดีสักนิดหนึ่งว่าชื่อนั้นใช้หลักทักษะโบราณหรือเปล่าหรือว่าใช้หลักของเลขศาสตร์ก็แล้วแต่นักพยากรณ์นะครับที่วิเคราะห์กันครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งคำทำนายจากซินแสเข่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ซินแสเข่งได้ออกมาผ่าดวงชีวิตคู่ของคุณโก๊ะตี๋และก็อดีตภรรยากันไปแล้ว ใครได้ดูกันบ้างคะ แม่นไม่แม่นประการใด คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ